ต่อกันมาชาวบ้านรวมตัวประท้วงปิดถนนคอกวัวกลางเมืองคอนครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 9 มกราคมนะครับพันตำรวจโทคมศักดิ์ชุมทองพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุครับชาวบ้านรวมตัวปิดถนนในซอยคอกวัวเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ จึงพร้อมด้วยสายตรวจรถจักรยานยนต์สภ.เมืองเข้าไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุพบว่าซอยดังกล่าวนะครับเป็นทางลัดตัดผ่านจากถนนราชดำเนินทะลุออกถนนพัฒนาการคูขวางโดยที่เกิดเหตุนะครับอยู่กลางซอยคอกวัวพบชาวบ้านกว่า 30 คนปิดกั้นถนนโดยไม่ยอมให้รถวิ่งสัญจรไปมาในซอยได้นะครับจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าเจ้าของที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับได้ถมที่ดินปิดถนนทำให้ชาวบ้านไม่สามารถสัญจรไปมาได้ดังนั้นชาวบ้านจึงรวมตัวกันไม่ยอมให้รถบรรทุกดินนะครับเข้ามาถมดินในพื้นที่แปลงดังกล่าวนายเก่งชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวว่าเจ้าของพื้นที่นะครับเป็นหมอต้องการมาถมที่เพื่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรโดยถมที่ทับถนนนะครับทำให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ซึ่งถนนดังกล่าวครับเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านได้ใช้วิ่งเข้าออกมาเป็นเวลานานแล้วเมื่อเจ้าของที่ดินมาถมที่แบบนี้ชาวบ้านก็เดือดร้อนจึงรวมตัวกันมาปิดถนนไม่ยอมให้รถบรรทุกนะครับนำดินมาถมในพื้นที่ดังกล่าวครับ ทางด้านนายแพทย์ประดิษฐ์ธรรมวาทนะครับเจ้าของพื้นที่ดังกล่าวกล่าวว่าตนเองนะครับได้ซื้อพื้นที่แปลงนี้มานานแล้วเป็นแปลงยาวติดต่อกันแต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ใช้เส้นทางตัดผ่านและต่อมาครับเมื่อเทศบาลได้ขยายถนนเข้ามาจากถนนราชดำเนินมาจดที่ดินของตนส่วนทางทิศใต้ก็มาจากถนนพัฒนาการคูขวางมาจดที่ดินของตนเช่นเดียวกันช่วงระหว่างที่ดินของตนนะครับไม่ได้ทำถนนตัดผ่านแต่ยังเป็นดินลูกรังอยู่ตนก็ปล่อยให้วิ่งผ่านได้ แต่พอวันนี้นะครับตนต้องการใช้ที่ดินชาวบ้านก็มาหาว่าตนนะครับถมที่ดินปิดถนน ก็เพราะเป็นที่ของตนตนผิดตรงไหนนะครับหากมีปัญหามากนักก็มาซื้อที่ดินแปลงนี้ไปซะเลยแต่คงต้องขายในราคาประเมินที่ดินหากถูกกว่าที่ประเมินตนก็จะไม่ขายครับ จากนั้นทางตำรวจจึงเข้าเจรจาพร้อมเชิญตัวทั้งสองฝ่ายนะครับรวมทั้งติดต่อเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชพูดคุยหาทางออกร่วมกันอย่างไรก็ตามครับในส่วนของทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชก่อนหน้านี้มีการเจรจาขอซื้อที่ดินเพื่อทำถนนตัดผ่านนะครับจากเจ้าของที่ดินดังกล่าวแต่เจ้าของไม่ยินยอมจนกระทั่งเปลี่ยนผู้บริหารใหม่จึงไม่มีการติดต่อซื้อขายที่ดินดังกล่าวแต่อย่างใดในที่สุดครับเจ้าของที่ดินต้องการใช้สิทธิ์ในการทำประโยชน์จากที่ดินแปลงดังกล่าว มีการถมที่ดินปิดถนนทำให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ชาวบ้านจึงเกิดความไม่พอใจจนกลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาทดังกล่าวครับ
ถ้ามีอำนาจปิด ถ้าไม่มีอำนาจกล้าปิดไม่ได้มันต้องติดคุก
เอาไปไปปิดไปไปไปปิดไปไปไปปิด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 ไหน
เมื่อไป
ไป
มึงมีอำนาจปิดไหม ถ้ามีอำนาจปิดไม่ปิดเลยแต่ถ้าไม่มีอำนาจกูสั่งจับ
เดี๋ยวรถไปเลยรถไปเลย จับก็ได้ เป็นแก่หม้อนี่ หม้อ
เนี่ยบัวหน้าเพ70 ปีแล้วเดิน
คือใจตรงนี้มาเป็นเวลากี่ปีครับ
60 ปี70 ปีแล้ว
กี่ปีนะ
70 ปี
63 ปีครับ ประมาณ63 ปีเลยครับ
ซึ่งถ้าพอไม่มีเส้นทางนี้มันเดือดร้อนมาก
เดือดร้อนมากครับเดือดร้อนมากครับ
ไปด่างไง
นัวบาตาพันมาตาพันตาพันพอปิดอันนี้น้ำท่วมนัวรุน
เราก็ให้ชาวบ้าน เดินผ่าน เพราะเราเห็นว่า มันจะได้ อำนวยความสะดวกกัน ไม่ต้องขับรถอ้อมกัน แต่ณวันหนึ่งเราจะมาพัฒนาที่ดินของเรา แล้วเราก็ไม่ได้คุยเรื่องการ ปิดไม่ให้ทางผ่าน เพราะเราจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรร เมื่อเป็นหมู่บ้านจัดสรรต้องมีทางเข้าทางออก
ใช่ครับ
นะครับ แต่ชาวบ้านบางคน มาขอซื้อที่ดินผมราคาถูก
อ๋อ
ผมบอกว่าถ้าคุณอยากได้นะ ผมขายราคาประเมิน ผมซื้อมาเท่าไหร่นะ ผมจะขายราคาให้คุณไปดูราคาที่ดิน
ครับ
ที่มีรายการซื้อขายไว้ แต่เขาจะต้องการถูกๆผมบอกคุณซื้อถูกๆไม่ได้หรอกมันเป็นการปล้นกัน
อ๋อครับ
และณวันนี้ผมพัฒนาที่ดิน แล้วคุณก็เอาคนมาปิดซอย ปิดถนนไม่ให้ผมเข้าออก ผมบอกทำแบบนั้นไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ
มันเป็นการปล้นกัน ไอ้นี่เป็นบ้านเมืองนะเมืองไทยนะ ไม่ใช่เมืองป่าเถื่อนที่ไหนที่มาปิดถนนขอปล้น ที่ดินราคาถูกๆผมบอกคุณซื้อไปเลยผมขาย
ครับ แล้วคิดว่านอกเหนือจากนี้คุณหมอจะคิดจะทำแบบไหนต่อครับ
ณวันนี้ผมกำลังคิดว่าถ้าชาวบ้านมีปัญหาเยอะไม่ให้ผมพัฒนา ผมก็จะถมดินของผม แล้วก็ ปลูกต้นไม้ ไม่ทำอะไรแล้วก็ไม่ให้ใครผ่าน
คือ อ๋อโอเค พื้นที่ตรงนี้เป็นที่
ที่ส่วนตัว
ส่วนตัวนะครับที่โอเคครับ
อ้าวนี่ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง เนื่องจากว่าที่ดินตรงนั้นนะครับในซอยคอกวัวถ้าหลาย ๆ คนใช้เส้นทางนั้นอยู่ก็คงจะนึกภาพออกนะครับว่ามันจะเป็นถนนสองสายมาบรรจบกันนะครับ แต่มันจะมีช่องว่างตรงกลางอยู่นิดนึงนะครับ ระยะประมาณ30-40 เมตรตรงนั้น นะครับ ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ของนายแพทย์ท่านหนึ่ง นะครับที่เขาซื้อไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการใช้ประโยชน์มาก่อนหน้านี้ และพอช่วงนี้ก็จะมาสร้างที่ดินนะครับก็เลยจะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมา ก็มีการถมที่ขึ้นมา มันกลายเป็นว่าถมที่ทับที่ดินถนนของชาวบ้านนะครับก็เลยเป็นปัญหากันอยู่ ตรงนี้ก็ต้องเจรจากันทั้ง 3 ฝ่ายนะครับทั้งทางเทศบาลเจ้าของที่ดินและก็ชาวบ้านว่าจะมีทางออกร่วมกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็อยากให้ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเดือดร้อนกันทุกฝ่ายแหละครับ ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อกันมาเป็นข่าวของโจรใจบาปครับ งัดหน้าต่างกุฏิฉกโน้ตบุ๊กของพระไปนะขณะพระไปฉันข้าวครับ พันตำรวจโทเกษมจอมพงศ์สารวัตรเวรสภ.ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรับแจ้งเหตุคนร้ายงัดกุฏิพระมีทรัพย์สินสูญหายด้วยครับ จากนั้นจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมฝ่ายสืบสวนแล้วเวรวิทยาการนะครับเหตุเกิดบนชั้น 2 ของห้องแถวกุฏิพระในวัดท่ายางหมู่ 2 ตำบลท่ายางพบว่าห้องของพระสมศักดิ์แสงสีอายุ 53 ปีพระลูกวัดนะครับมีร่องรอยถูกงัดที่หน้าต่างภายในห้องถูกรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนนะครับตรวจสอบพบว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กยี่ห้อ Acer มูลค่า 15,000 บาทที่พระสมศักดิ์มีไว้สำหรับเรียนหนังสือหายไป 1 เครื่องนะครับ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับพระในวัดได้ลงไปฉันข้าวที่โรงครัวซึ่งอยู่ห่างประมาณ 50 เมตรกลับมาอีกทีพบว่าหน้าต่างถูกงัดนะครับมีทรัพย์สินสูญหายดังกล่าว ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับแอบปีนขึ้นทางด้านหลังห้องใช้ของแข็งงัดหน้าต่างและเข้ามารื้อค้นภายในห้องเอาโน้ตบุ๊กไปนะครับกระโดดจาก ความสูงชั้น 2 ประมาณ 4 เมตร แล้วก็หายไปเจ้าหน้าที่เก็บร่องรอยลายนิ้วมือของคนร้ายพร้อมหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับ พระพินรัตน์แต่งแก้วพระลูกวัดอีกท่านกล่าวว่าคนร้ายเคยมางัดขโมยของในวัดเท่าที่จำได้นี่ประมาณ 7 ครั้งแล้วนะครับเจ้าหน้าที่พอจะทราบตัวผู้ต้องสงสัยบ้างแล้วและกำลังสืบสวนนะครับออกติดตามคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ว่าขโมยนี่บาปแล้วนะครับนี่ขโมยของพระก็บาปนี่ขโมยในวัดอีกโอ้โหบาป3ชั้นเลยนะครับก็บอกว่าคนร้ายรายนี้เคยขโมยมาแล้ว7ครั้งนะครับผมว่าครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ต้องโดนเวรกรรมตามทันอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามตำรวจเก็บพยานหลักฐานเรียบร้อยไว้แล้วนะครับจะมีการติดตามจับกุมคนร้ายได้อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้พอจะทราบตัวคนร้ายแล้วว่าเป็นใครนะครับก็ต้องฝากเตือนไว้เลยครับไม่ใช่แค่ในวัดเท่านั้นนะครับบ้านเรือนทุกคนด้วยเรื่องราวของทรัพย์สินควรจะมีการป้องกันนะครับสมัยนี้โจรมันชุมนะครับบ้านนี่ต้องล็อกให้ดีประตูหน้าประตูหลังนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตรงหน้าต่างนี่ก็ต้องระวังให้ดี นะครับอันตรายมากๆถ้าปล่อยให้โจรเข้ามานี่หมดนะครับ บางครั้งนี่สูญเสียแค่ทรัพย์สินก็ว่าสูญเสียกันไประดับหนึ่งแต่ถ้าสูญเสียถึงขั้นชีวิตนะครับโอ้โหนี่ก็หนักเลย เอาว่าก็ต้องระมัดระวังกันนะครับสังคมสมัยนี้เนี่ยเรื่องยาเสพติดมันเยอะโจรทำอะไรมันก็ไม่ค่อยจะคิดแหละครับเราเองต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับสิ่งไหนที่ป้องกันได้ก็ป้องกันอย่าชะล่าใจเป็นอันขาดนะครับต่อกันมานะครับเป็นข่าวของการออกจากเรือนจำได้แค่4 เดือนหันมาขายยาบ้าก็ถูกจับอีกครับ เมื่อเวลา 13:20 น.ของวันที่ 10 ธันวาคมนะครับภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกสมโชคจันทรมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชและพันตำรวจโทราชศักดิ์จันฉายรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามนะครับสั่งการให้พันตำรวจตรีก่อเกียรติทองนุ่นสารวัตรปราบปรามหัวหน้าชุดเฉพาะกิจร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนายประติยุทธ์ไกลนาราผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่นะครับนายอุดมช่วยประคองประธานอสตรกำลังอสตรและชุดชรบป้อมควนสาบัวออกกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ครับ ในขณะที่ออกตรวจผ่านมาถึงบ้านสามแยกปี้นะครับหมู่ 4 ตำบลกรุงหยัน รับแจ้งจากสายลับนะครับว่ามีพ่อค้ายาบ้านัดส่งยากันบริเวณริมถนนสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงสายเก่า ใกล้ปั๊มน้ำมันหลอดแก้วนะครับจึงรับแจ้งและกระจายกำลังไปซุ่มดูตามจุดต่างๆ เวลาผ่านไปประมาณ 20 นาทีครับสังเกตวัยรุ่นคนหนึ่งตามแขนมีรอยสักกำลังเดินมาคล้ายกับมองหาใครคนหนึ่ง จากนั้นก็ได้เข้าไปประชิดตัวแสดงตนว่าเป็นตำรวจนะครับพร้อมกับตรวจค้นภายในตัวพบยาบ้า 80 เม็ดบรรจุถุงสีฟ้านะครับซุกในกระเป๋ากางเกงขาสั้นด้านขวา สอบถามทราบชื่อนายนำพลหรือว่าเนนม้องสงกลอายุ 26 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 141 หมู่ 4 ตำบลเขาไพร อำเภอรัศดา จังหวัดตรังนะครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับนายนำพลให้การรับสารภาพว่าเพิ่งออกจากเรือนจำที่จังหวัดตรังมาเพียง 4 เดือนเท่านั้น ครั้งนั้นถูกจับในข้อหามีอาวุธปืนเถื่อนนะครับถูกคุมขังอยู่ปีเศษหลังจากออกมาไม่มีงานทำก็มารู้จักกับนายแมวไม่ทราบนามสกุลนะครับแนะนำให้ขายยาบ้าโดยนายแมวเป็นคนนำยาบ้ามาส่งเองครั้งละ 2,000 ถึง 4,000 เม็ด ส่วนเงินหลังจากขายได้แล้วก็จะโอนเข้าทางบัญชีนะครับสอบปากคำนายนำพลก็จะขยายผลไปค้นตัวที่บ้านจังหวัดตรังพบยาบ้าอีก 1,820 เม็ดนะครับซุกอยู่ตู้เสื้อผ้าภายในห้องนอนรวมยาบ้าตรวจยึดมาได้ทั้งสิ้น 1,900 เม็ดครับเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งร้อยตำรวจโทพงษ์วุฒิวุฒิพงศ์พนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชดำเนินคดีตามกฎหมายจากนั้นก็ได้ขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปครับ นี่คนเราเพิ่งออกจากคุกมาแค่ 4 เดือนนะครับก็ยังไม่หางานทำครับไปหายาเสพติดไปค้ายาซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหก็โดนจับกันไปแหมคุ้มไหมเนี่ยเพิ่งออกมาได้ 4 เดือนเอง นะครับมาเจอโลกกว้างในแค่ 4 เดือนนี่กลับไปอยู่ในห้องแคบๆอีกแล้ว นะครับเอาว่ากันไปตรงนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์สอนกันสำหรับใครที่บอกว่ามีเบาะแสเรื่องราวของยาเสพติด นะครับไม่ว่าจะเป็นเสพค้าหรือว่าอะไรก็ตามแต่แจ้งตำรวจได้นะครับตำรวจท้องที่ตอนนี้จะมีการกวาดล้างอย่างจริงจังอยู่นะครับเพราะว่าเป็นการเอาจริงเอาจังเรื่องราวของยาเสพติดแล้วนะครับ ต่อกันมาครับชุดสืบสวนเมืองคอนจู่โจมจับ 3 ผู้ต้องหาเครือข่ายพันโทยี่เซพร้อมยาบ้าชนิดใหม่ 18,000 เม็ดครับ เมื่อวันที่ 11 มกราคมนะครับพันตำรวจเอกเชาศิลป์บุญประดิษฐ์ผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนนะครับภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดพันโทยี่เซจากฝั่งประเทศพม่านะครับได้ผู้ต้องหา 3 รายเป็นยาบ้าชนิดใหม่เคลือบมันวาวจำนวน 18,000 เม็ดมูลค่า 4 ล้านบาทนะครับ พันตำรวจเอกเชาศิลป์บุญประดิษฐ์เปิดเผยว่าจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีข้อมูลว่าขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายพันโทยี่เซนำยาบ้าชนิดใหม่ครับเคลือบสารบางอย่างทำให้เม็ดยาบ้านี่เป็นมันวาวลักษณะเม็ดสีส้มหากพิจารณาอย่างละเอียดพบว่ายาบ้า แวววาวเหมือนมีกากเพชรผสมอยู่นะครับจึงมีลักษณะพิเศษในการป้องกันน้ำหรือกันชื้นได้ดีกว่ายาบ้าทั่วๆไป จึงสั่งการให้พันตำรวจโทโชคดีศรีเมืองนะครับรองผู้กำกับการและพันตำรวจตรีวิชาญรักพริกสารวัตรสืบสวนนะครับภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนำกำลังตำรวจออกสืบสวนหาข่าวอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่า 1 เดือนจนมีหลักฐานชัดเจนว่านายนุวัฒน์หรือว่าน้อยชัยยศอายุ 41 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 177 หมู่ 1 ตำบลควนกลาง อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและนายจิรศักดิ์หรือว่าเจี๊ยบพลพิชัยอายุ 36 ปีอยู่บ้านเลขที่ 48 หมู่ 5 ตำบลห้วยปริกอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเอเย่นและคอยส่งยาบ้าให้กับลูกค้าตามที่ต่างๆทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราชและใกล้เคียงครับ เจ้าหน้าที่นะครับจึงให้สาวติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากนายนุวัฒน์และนายจิรศักดิ์จำนวน 6,000 เม็ดนัดส่งมอบของกันริมถนนสายนครศรีธรรมราชทุ่งสงบริเวณบ้านตลาดใหม่หมู่ที่ 7 ตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยตำรวจนะครับใช้กำลังนปภ.ชุดราชเดชจู่โจมที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีไปดักซุ่มรอสังเกตการณ์ในจุดนัดหมายจนนายนุวัฒน์ขับรถยนต์กระบะ4ประตูยี่ห้อโตโยต้าสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่ทท6905 สุราษฎร์ธานีมีนายจิรศักดิ์นั่งมาด้านหน้าด้วยนะครับวิ่งเข้ามาจอดเจ้าหน้าที่จึงเข้าจู่โจมตรวจค้นทันทีขณะที่นายนุวัฒน์และนายจิรศักดิ์พยายามขับรถหลบหนีและใช้ปืนขนาด 9 มม.ออกมาต่อสู้ขัดขวางแต่ช้ากว่าเจ้าหน้าที่ชุดจู่โจมราชเดช ที่เข้าประชิดตัวจนสามารถควบคุมตัวทั้งสองเอาไว้ได้พร้อมอาวุธปืน 9 มม. 1 กระบอกกระสุน 6 นัดและจากการตรวจค้นพบยาบ้า 6,000 เม็ดอยู่ในรถนะครับจึงควบคุมตัวนายนุวัฒน์และนายจิรศักดิ์มาสอบสวนขยายผล จากนั้นครับได้นำตัวผู้ต้องหาเข้าตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่ในท้องที่หมู่ 1 ตำบลควนกลางอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชทราบว่าเป็นแหล่งพักยาบ้าซุกซ่อนอยู่อีก 6,000 เม็ดนะครับ นอกจากนี้ผู้ต้องหาทั้งสองให้การซัดทอดว่ามีเอเย่นค้ายาเสพติดเครือข่ายเดียวกันในพื้นที่อำเภอพิปูนอีกหนึ่งคนคือนายทิติหรือว่าชัยธินกรอายุ 55 ปีครับอยู่บ้านเลขที่ 216 หมู่ 5 ตำบลยางค้อมอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชพันตำรวจโทโชคดีศรีเมืองและพันตำรวจตรีวิชาญรักพริกนะครับจึงนำกำลังชุดจู่โจมขออภัยจึงนำกำลังชุดราชเดชจู่โจมนะครับบุกเข้าตรวจค้นบ้านนายทิติหรือว่าชัยธินกรทันทีพบยาบ้าของกลางอีก 6,000 เม็ดครับ จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 3 คนพร้อมของกลางยาบ้า 18,000 เม็ดนะครับในเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้ง 3 คนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ก็บอกว่านี่เป็นเครือข่ายใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจับกุมกันไปถึง 18,000 เม็ด บอกว่ามูลค่าความเสียหายนี่ประมาณ 4 ล้านบาทนะครับนี่คิดดูว่าถ้า 18,000 เม็ดนี้ระบาดเข้าสู่ชุมชนได้นะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่เป็นหายนะจริงๆเลย นะครับก็ต้องขอปรบมือให้กับตำรวจเมืองคอนและที่บอกว่าสืบข่าวนี้มาเป็นเดือนๆนะจนมั่นใจแล้วก็ฟันธงแล้วว่าคนนี้แหละใช่เครือข่ายของพันโทยี่เซนะครับที่นำยาบ้าชนิดใหม่ที่บอกว่ามีการเคลือบผิวให้มันวาวกันความชื้นดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับก็บอกว่าตรงนี้เอาก็ต้องว่ากันไปนะครับเพราะว่าเรื่องข่าวตรงนี้เนี่ยคือจะบอกว่ายาบ้านี้มีการพัฒนาอีกแล้วนะฮะมีการเคลือบสารกันชื้นเข้าไปมีการเพิ่มสารนั้นเพิ่มสารนี้เข้าไปโอ้โหอันตรายมากตอนนี้นะครับก็ต้องมีการกวาดล้างกันเลยครับตรงนี้ปล่อยไว้ไม่ได้อย่าลืมนะครับมีข่าวมีเบาะแสแจ้งกันให้ทราบติดตามจับกุมกันให้หมดนะครับกับเครือข่ายยาบ้าแบบนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่รายการสัปดาห์นี้มีอะไรมานำเสนอต่อคุณผู้ชมให้รู้ให้ทราบกันนะครับ เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจแค่ไหนเกี่ยวข้องคนใกล้ตัวคุณหรือเปล่า อย่าพลาดกันกับรายการสัปดาห์นี้มีอะไรนะครับ วันนี้ครับผมคิดตุ้ยรักหวานและก็ทีมข่าวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ